ถ้าพูดถึงบรรยากาศของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้บอกได้คำเดียวว่า ตึงทุกจุด เพราะทุกแต้มมีความหมายทุกนัดคือจุดเปลี่ยนและทุกการตัดสินใจของกุนซือสามารถชี้ชะตาฤดูกาลได้ทันที เกมล่าสุดถูกมองว่าเป็นนัดชี้เป็นชี้ตาย หากเก็บชัยชนะได้แมนยูมีโอกาสกระโดดขึ้นไปอยู่ในกลุ่มท็อป สี่ แบบเต็มตัวไม่ใช่แค่ในเชิงคะแนนแต่รวมถึงความมั่นใจโมเมนตัมและศรัทธาจากแฟนบอลทั่วโลกด้วย คำถามใหญ่ที่ถูกถกเถียงมากที่สุดก่อนเกมก็คือ หน้าเป้าควรเป็นใคร ระหว่างโม่กับเชชอโก้ใครเหมาะจะยืนเป็นตัวหลักในเกมที่เดิมพันสูงแบบนี้มากกว่ากัน และอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กันคือบทบาทของดอกูที่กำลังถูกยกให้เป็นคีย์แมนทั้งเกมรุกและเกมรับของปีศาจแดงในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาล เริ่มจากภาพรวมของสถานการณ์ก่อนเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดที่ไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาดอีกแล้ว หลังจากสะดุดมาหลายนัดในช่วงต้นฤดูกาล การไล่ล่าพื้นที่ท็อป สี่ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอแบบสุดขีด ทุกเกมต้องเล่นเหมือนนัดชิงทุกจังหวะต้องคมกริบและที่สำคัญที่สุดคือการเลือกผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกต้อง ใช่ มากที่สุดโค้ชไม่สามารถเลือกตามชื่อเสียงหรือราคาค่าตัว แต่ต้องเลือกตามฟอร์มความเข้ากันของระบบและสภาพจิตใจในเกมใหญ่ โม่คือกองหน้าที่แฟนบอลคุ้นเคยดีจุดเด่นของเขาคือประสบการณ์การยืนตำแหน่งและความสามารถในการเล่นเกมใหญ่ เขาอาจไม่ใช่กองหน้าที่เร็วที่สุดหรือพริ้วที่สุด แต่การอ่านเกมการพักบอลและการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษยังคงอันตรายเสมอ โดยเฉพาะในเกมที่ทีมต้องการประตูจากโอกาสไม่กี่ครั้ง โม่เป็นนักเตะประเภทที่ไม่ต้องการบอลมาก แต่ถ้าได้จังหวะเขาสามารถเปลี่ยนมันเป็นประตูได้ทันที นี่คือสิ่งที่โค้ชหลายคนให้คุณค่าอย่างสูงในเกมที่ความกดดันถาโถม ในอีกด้านหนึ่งเชชอโก้คือพลังหนุ่มความมสดความเร็วและศักยภาพที่ยังเปิดกว้างเขาอาจยังไม่มีประสบการณ์ในเกมใหญ่เท่ากับโม แต่สิ่งที่เขานำมาให้ทีมคือมิติใหม่ของเกมรุก การวิ่งทำทางการดึงกองหลังออกจากตำแหน่งและการเพรสซิ่งจากแดนหน้าเชชอโก้เหมาะกับเกมที่แมนยูต้องการความดุดัน ต้องการความเร็วในการสวนกลับและต้องการกดดันแนวรับคู่แข่งตั้งแต่ต้นเกม เขาอาจไม่เฉียบคมเท่าโมในบางจังหวะ แต่ความสามารถในการสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมถือว่าโดดเด่นมาก คำถามสำคัญคือเกมนี้แมนยูต้องการอะไร ถ้าคู่แข่งตั้งรับลึกปิดพื้นที่ตรงกลางและรอเล่นสวนกลับโมอาจเป็นคำตอบที่ปลอดภัยกว่า เพราะเขาสามารถยืนค้ำพักบอลและเชื่อมเกมกับตัวรุกด้านหลังได้ดี แต่ถ้าคู่แข่งเล่นเกมรุกกล้าเปิดเกมแลกแอร์และทิ้งพื้นที่ด้านหลังแนวรับเชชอโกอาจเป็นอาวุธที่เหมาะสมกว่า เพราะสปีดและพลังของเขาสามารถลงโทษความผิดพลาดของแนวรับได้ทันที อย่างไรก็ตามฟุตบอลไม่ได้ตัดสินกันแค่หน้าเป้าเพียงตำแหน่งเดียว และนี่คือจุดที่ชื่อของดอกูถูกพูดถึงอย่างหนักในช่วงหลังดอกูไม่ใช่แค่ผู้เล่นริมเส้นธรรมดา แต่เขากำลังกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของระบบทั้งเกมรุกและเกมรับ ความสามารถในการเติมเกมจากด้านข้าง การเปิดบอลที่แม่นยำและการตัดเข้าในเพื่อสร้างโอกาสทำให้เขาเป็นอาวุธหลักในเกมรุก ในขณะเดียวกันวินัยในการเล่นเกมรับการไล่เพรสและการช่วยแบ็กก็ทำให้ทีมมีความสมดุลมากขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือไม่ว่ากุนซือจะเลือก โม่หรือเชชอโกดอกูก็ยังคงมีบทบาทสำคัญเหมือนเดิม หากเลือกโมดอกูสามารถใช้การเติมเกมและการเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษเพื่อสร้างโอกาสให้กองหน้าที่ถนัดการจบสกอร์ในพื้นที่แคบ แต่ถ้าเลือกเชชอโกดอกูสามารถเล่นเกมเร็วใช้การกระชากและการจ่ายทะลุช่องเพื่อให้เชชอโกใช้สปีดเข้าทำ นี่คือเหตุผลที่หลายคนมองว่าดอกูคือคีย์แมนที่แท้จริง เพราะเขาปรับตัวเข้ากับหน้าเป้าได้ทุกสไตล์ อีกประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามคือสภาพจิตใจของนักเตะ เกมที่มีเดิมพันท็อป สี่ แบบนี้ความกดดันมหาศาลย่อมตกอยู่ที่ผู้เล่นทุกคน โม่ในฐานะนักเตะที่ผ่านเกมใหญ่ๆมาแล้วอาจรับมือกับแรงกดดันได้ดีกว่า ขณะที่เชชอโก้ในฐานะดาวรุ่งอาจเล่นด้วยความกระหายและไม่กลัวอะไร ซึ่งบางครั้งก็เป็นข้อดีในเกมใหญ่เช่นกัน โค้ชต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าทีมต้องการความนิ่งหรือความกล้าในเกมนี้มากกว่ากัน เมื่อมองไปที่แท็กติกโดยรวมหากแมนยูตั้งใจครองบอลคุมจังหวะและบุกอย่างมีแบบแผนโม่อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า เพราะเขาสามารถเชื่อมเกมกับกองกลางและปีกได้ดี แต่ถ้าแผนคือการเล่นเกมเร็วสวนกลับและใช้พื้นที่ด้านหลังแนวรับเชชอโกจะตอบโจทย์มากกว่าและไม่ว่าจะเลือกแบบไหน ดอกูจะเป็นคนที่ทำให้แผนนั้นสมบูรณ์ขึ้นอีกระดับ สิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงคาดหวังคือไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือฟอร์มการเล่นที่แสดงให้เห็นว่าทีมพร้อมกลับมาอยู่ในระดับท็อปอีกครั้ง การชนะเพื่อขึ้นท็อป สี่ จะไม่ใช่แค่ สาม แต้มธรรมดาแต่มันคือสัญญาณว่าการสร้างทีมกำลังมาถูกทาง การตัดสินใจเลือกโมหรือเชชอโกจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกมเดียว แต่สะท้อนถึงทิศทางของทีมในระยะยาวด้วย ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าชื่อใครจะถูกประกาศใน สิบเอ็ด ตัวจริงสิ่งสำคัญที่สุดคือความร่วมมือของทั้งทีม ฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องของซูเปอร์สตาร์คนเดียว แต่คือระบบการวิ่งการช่วยเหลือกันและความมุ่งมั่นตลอด เก้าสิบ นาที หากแมนยูสามารถแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นโมหรือเชชอโกที่ยืนหน้า ดอกูที่เป็นคีย์แมนริมเส้น หรือผู้เล่นคนอื่นๆที่คอยเติมเต็มบทบาทของตัวเองโอกาสคว้าชัยและก้าวขึ้นท็อป สี่ ก็จะไม่ใช่แค่ความฝัน แต่จะกลายเป็นความจริงที่แฟนผีทั่วโลกเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ